แทกกัน อัดปินแต่คนแต่ละคน
อันตราย
ให้มันถือกันเด้อ
เฮ้ยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
บ่ได้บ่ได้บ่โว้ย
เฮ้ยกูมวยกี่เลยหน่อย
โอ้ยกี่
โอ้ยอ่านแล้วมึงเยี่ยมไหม
เจ้าเฮ็ดใส่หมวกสิเมียกไปนำก็มี
ลุกใจลุกจัดเว้ย แหละพวกจันนะพวก
โอ้เอาเอาแต่ไปนี่ไปนู่นจ้ำบ่ดอกต้มสิแซ่บ
ทำบ่ บริจาร ปลาปะติ้งตัวนั้น คืนนี้กิน
เอาแต่ไปนี่ไปนี่ต้มสิแซ่บมัน
วิ่งไปนี่เว้ย
เผาเผา จัดจัด
แซ่บแจ้วมื้อนี้แซ่บแจ้วเนาะพี่น้อง
ฮะ
กับบ้านหน้าเส้นเคยคือเก่า
เนี่ยบ่าวเสียมพรเนาะบ่น่าจินเคย
มันนี่ก็มาพอบ่าวดุกบ้านหน้าเช่นเคย
มาต้นเนี่ย จะบ่เนี่ย
ซุ่มเขา
สุ่มเหียยังนี่
เบิ่งเอานี่ตัวนี้
ฮั่น
เราเรานี่นี่
ฮั่นฮั่น
ต้น เอานั่นนี่ กูจับไปได้มัน
น้ำมันมึงไล่อยู่ว่ากูถาม
มันห่ออยู่เนาะเหือ
<laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยน้ำมันหมด มีออกเลยแล้วนะ
ตัวใหญ่ตัวน้อยได้
ดุยดุย
เม็ดเลยเด้อสมมติเด้อ
ห่วยห่วยมามาใต้สุด งูเป็ดได้
เฮ้ยเท่ลงไปเลย
โอ้พอละเป็นพวกเค้กเลยเฮีย
โอ้ย
ได้เลยอยากกินดีเลย
พี่ตาย
อยากกินเลยว่าว่าเก่ง
ปิ้งเลยได้ปิ้ง
ฮะทีมงานเท่านี้
มานมานคือเก่า ไล่สดเลยนี่ พี่ผู้ปิ้งป้าใหญ่ ป้าใหญ่น้องนี่มีบ่
มีแล้วเว้ยน้องตัวนี้แห้งคักแล้วน้องตัวนี้
ป้า
นักล่านักล่าเฮ้า
ต้องปลาปลาแพ้ เฮ้ยน้อง ตั้ง เจ้า
เห็นเว้ย
เห็นตายใช่
มันเป็นตาหน้าว่าที่ตึก
ป้ายังไง
เฮ้ยบังมือกูด้วย บังมือบายกู น้ำกู้นี่ น้ำกู้นี่
เอา ต่ออีก
ฮะ
ต่ออีกจับจับเลยบินเลยแหละ
บ่พ่อบ่
โอ้พ่อช่างเห็น
เฮ้ยทิศ สามสามนาทีพ่อบ่
เห็นนะ โอ้ยเวลาแบบนั้นเนาะ
สิบห้านาทีบ่
โอ้
จับลิก
ฮะ มาเดี๋ยว
แต่คิดตัวไว้เรื่อยๆเพื่อนนั่นนั่นได้ไม่ใช่
โอ้ยพวกอยากเสียกนี่เลย
โอ้พระเจ้า
โอ้พระเจ้าจอด
มาขอกับทีมงานให้เลย นี่นี่ของแสบดูสินี่ ใช่
ให้ทุกเจ้า
ให้ปลาคอแห้งกินงามแล้วปลาคอ
ประบูเจ้าสิกินเกา ให้เขาสิกินเกา
โอ้ปลาบูเบาดอกปลาเพีย
คนดังเนาะพี่น้องคนดัง
อยู่กับคนตั้งนี่เลย เด็กใหม่เด็กใหม่ เด็กใหม่
มาจากบ้านใหม่บ่
เด็กใหม่กระดำไซเส้นพัน โอ้ย
เบาดอกจันเบา เนาะข้าพเจ้าเองเนาะ เอาสามสิบห้านาทีพ่อชน บ่เอาสามสิบห้านาทีบ่ เสียงกูเบิดอยู่ในนี้
โอ้ยสิเป็นยังเบื่อก็ตัดออก เอาเพลงใส่
เพลงแค่นี้ต่อได้เพลง
เพลงมันก็ โอ้มันก็เศร้ามีแล้วป่ะ
มีแล้วบ่ ป้าบักระดับฮาโลปกติ
ป้านั่นจองนั่นจับ ป้า
เงื้อ
หน่อยแล้วนี่
ผู้สาวโทรมาพี่น้อง
เฮ็ดเฮ็ดงูเฮ็ด
ผู้สาวโทรมาก็วิ่งพี่น้องผู้สาวโทรมา ขนาดนี้เนาะ
ตามมาตามมาตามมา ตามมาตามมาพี่น้อง
ตามเคยแบบมึงใส่ไปนะพี่น้องเนาะ
มาดิพี่น้องมาดิก็พอครับบ้าลูกบ้านนั่งเสียนเคย
เออไปบอกมุฮัมเอาเหล่ามาเนาะ
คุณป้าเอาแก่นบ่
ได้ได้
ไอ้สัตว์เอ้ย
เคยบึงใส่พี่น้องเคยบึงใส่
คือข่าวแล้ว
เคยบึงคามตัวนี้
เมาแห้งเลยสิ
นี่ก็เคยบึงใส่อีกเคยหน่อยตัวนี้
พี่เคยเลิก
ตัวนี้เคยนะเพลิน ตัวนี้บ้านยังบ้านนี่ บ้านยังเจ้าบ้านยังเจ้า
บัดไม่สักพัก
นี่เคยบ้านไม่ใช่พันแล้วจ้ะ
เอ๊ะเดลี่เราตรงเลย เดลี่เราตรงเลยจุ่มเกาหลีเรา
แก่เนาะ อยู่ที่แก่
เรียบประคอ
เดลี่เราตรง
พอไปแล้วไปหกนาทีเลย บัดเอาตัวกินจิตัดไม้ไปเลย เนาะ